สวัสดีค่ะทุกคนนี่สู่ Sasi earth channel ค่ะตอนนี้นะคะอยู่พี่เอิร์ธแล้วก็อยู่กับทุกคนนะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอ
มาถึงงานวัดแล้ว
มนสการโยมหรือเปล่า
ไม่ใช่นะเราตอบนะเราไหว้หลวงพี่ด้วยนมัสการหลวงพี่รับว่าอะไรวะสวัสดีก็ได้นะความจริงอะของหลวงพี่อะ
เคยเคยเป็น
อ้าวอองอองหาย
เคยเป็นเนนอยู่เคย
เอาอองหลุด
เอาเน็ตเอา
ไปแล้ว
เน็ตหลุด
ห้ามเข้า
พี่อินยายายาพี่อินยามา
แม่
เพราะว่า
นี่
เพราะว่ามันมีผี ใช่ปะ
ช้าอองหายไปไหนเมื่อไหร่อองจะกลับมางั้นพี่อิน
ห้ามเข้าแม่นบอ
เรามากินค่ะ
ห้ามเข้าแม่นบอยิง
ออนเน็ต
เรามาร้านขนม
ยิงห้ามยิงยุอะ
พี่อินเรามาร้านขนมน้อนวรนุชกันกินกันเปล่าอ่ะหนูซื้อให้พี่กินไหมพี่อินเอาพี่อินหายพี่อินกินเปล่าขนมร้านวรนุช
ห้ามเข้าแต่พี่เข้าไม่ได้อะ
เรากินร้านบะหมี่หัวหมากันไหมร้านบะหมี่หัวหมามีลูกชิ้นลูกชิ้นหมามีหัวหมาต้มมีอ่าอ่าซื้อได้นะ
ไหน ไม่เอา ขอบาย
เออว้าว
คะชามละยี่สิบบาทเองงั้น
แล้วก็มีลูกชั้นด้วย
หัวหมาจริงๆพี่
หัวหมาจริงๆงานวัดบันเทิงเหรองานวัดปีนี้แงม
ลูกชั้น พี่เอิร์ธกินลูกชั้นไหม
ก็
ร้านลูกชั้นร้านลูกชั้น
ลูกชั้น กินไหม
ไหนอะ
เฮ้ยมวยทะเล
ใครก็ได้ช่วยหนูทีหนูกลายเป็นหัว
มวยทะเล
โอ้
หมา
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธมาเล่นมวยทะเลเอิร์ธเล่นมวยทะเลเออ
เดี๋ยวกด reset ดิ เฮ้ย
เล่นเล่น
ลูกชั้น
เฮ้ยหนูขอแข่งก่อน
ลูกชั้นลูกชิ้นโอเคเฮ้ยมวยทะเลเดี๋ยวหนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วย
โอ๊ยตาย
ว่าไงฮะ
ขอแข่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดิ
โอ๊ะ
ด้วยเล่นด้วย
อย่าตกน้ำมามาดิอย่าตกน้ำมาดิมาดิ
มาดิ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 พี่
มามา มาดิ มาดิ
มาดิมาดิ
อย่าต่อยกันเอง
มาดิ มาดิเออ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 นี่แหละนี่แหละตกน้ำไปตกน้ำไปตีตี
พี่เอิร์ธดูหนูดิตอนเนี้ย
ตกไปพี่อินอะตกไป
ตี
ดูหนู
เออ
ตอนนี้ดิ
เออตก
ดูหนูตอนนี้ดิ
ตกคู่
อองทำอะไรอะ
อะไรวะนั่นน่ะ
เกาะทำไมอะอองยอมตกไปเถอะ
อ่ะ
อองยอมตกไปเถอะมา
มาดิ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 มามามาตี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 เออ
พี่เอาด้วยพี่เอาด้วยพี่เอาด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครมันดัน
สาวดุน
ปองปองกับเรารู้เป็นคนแปลกมาก
จ้า
เออเออเออ
ไปเข้า
ไปด้วย
เฮ้ย หน้าลุงคุ้นๆอ่ะ
อ่าทำไมไปไม่ได้
ไปด้วย
โหร
หน้าคุณคุณไหมคะ
หน้าลุงคุ้นๆอ่ะ เปล่า
เออคุณคุณนะคุณคุณนะ
หน้าคุณคุณไหมใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
ใช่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 
คุณคุณ
คุณคุณ
หน้าคุ้นมากมากแล้วพ่อ
แอคตาโม
แล้วอยู่ไหน
อ่า
หรือเปล่า
อะพ่อ
แล้วทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย
เอาแล้วเนี่ยหนูไม่ไปถึง
อ่าอ่าเออเออจะตกแล้วจะตก
พ่อไปเอาให้หนู
พี่เอิร์ธ
เอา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 
หืม
ขึ้นจริงด้วย
เออจะตกแล้วจะ
พี่เอิร์ธมีหวยเลขอันนี้หรือเปล่าหนึ่ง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 อ่ะมีหวยหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีพี่มีแต่เลขเก้าหนึ่งอะ
โอ้
พี่ซื้อเก้าหนึ่งมา
ขอให้ถูกหวย
เราควรกระโดดลงไปไหมอ่ะ
สาธุงวดนี้ต้องถูก
เดี๋ยวเพิ่ง เอาไอ้ห่านี่
ยิง ยิงตุ๊กตาไง
เฮ้ยผี
ยิงตุ๊กตา
อ่า อ่าโดนผีพี่โดนผีอ้อยพี่โดนผีจะตายแล้ว พี่โดนผีที่จะตายแล้ว
ไปแก้ข่าวแบบ
อองมายิงตุ๊กตากันตุ๊กตาตัวเลอะเทอะเลยนะออง
ถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
อย่าเพิ่งแบบพี่หนู
เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
หนูไม่ได้บ้า
หนูอยู่ตรงบ้านลงแต่หนูลุกไม่ได้
โอ้ยชัด
เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงยิงตุ๊กตาพี่
เลยหนูมองไม่เห็น
ไอ้หนู
หาไม่เจอ
ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนก็ยิงเลย
แบบนะพี่เดี๋ยวมานะ
พัดลมเข้าหรือเปล่า
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
อ้าว
ลมสแปมยิง
ไงเป็นพี่ยังอยู่ในนี้เอา
ถ้ามึงยิงฝั่งนี้เดี๋ยวกูจะไปฝั่งนู้น
พ่อ
โอ้ยชัดแล้วไอ้สัตว์
อะไรนะ
มึงนี่ตั้งใจยิงกูยิงไม่ยิงตุ๊กตาไอ้
ยิงยิง
ป่า
เหี้ย ไอ้เด็กเวร
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้ยเหี้ย
โอ๊ย
ไอ้หนู
เรียกก็ตื่นขอร้อง
ยิงให้ดีลูกจะยิงตุ๊กตาตัวไหนโอ้ย
โอเค อองพี่
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
พี่รู้สึกสะใจมากตอนนี้
มึงจะยิงฝั่งไหนถ้ามึงยิงฝั่งนี้โอ้ยชัดไอ้สัตว์ไป
มีเพลงอะไรบ้างที่ไม่ติด
มึงนี่ตั้งใจยิงกู
ขอร้อง
ก็ไม่ได้
ยิงไม่ยิงตุ๊ก
สาวน้อยตกน้ำอุ้ยสาวอินตกน้ำสาวอินตกน้ำต้องปาแล้วบ้างงานนี้
ชนะ เฮ้ยมีมี
รถบัมด้วยรถบัมรถบัม
มาแล้ว
เต็มเต็มเลยไหนบอกไม่โดนไงพี่ มามาหนูนั่งให้ก็ได้ อ่ะ
มามา ไอ
ปาเลย
พี่เอ็น
ถ้ากล้าก็ปาสิ
พี่หนูด้วย
อะ
ไม่มีทาง
เต็มตัว
ทำไมเสียงสะท้อนวะ
โดนหรอก
มา
เข้าใจ
ไม่มีทางโดนหรอก
งานนี้หนูปาเอง
This is a โอเคเสียงหายสะท้อน
อ่ะ
เรียบร้อย
ก็มาดิครับ
อะไรอ่ะ
เรามีความสามารถในการปาบอลทำให้ทุกคนตก
เหมือนเท่อะพี่อินอะ
เออ
เอ้ยอยากหนูอยากเล่นรถบัมไปดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยดอกไม้ไฟ
เออมานี่ดิเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเรามาสนใจเครื่องนี้ดีกว่าเอิร์ธ
ฮะ ไหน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 เครื่อง
ไหน เฮ้ยเช
ไหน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 
สไปด้วยพี่หนูไปด้วยหนู
เครื่อง
หนู
ไปด้วย
อะไรอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตำรวจสู่สุคติ
อ่า ไปแต่ตัว ทัวร์นรกยกแก๊ง
เริ่ม ไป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 
ไปไปไปจรวดไปสู่สุคติ
นั่งไหนดีวะ
ที่ครั้งเพราะอะไร
นั่งไม่ได้
นั่งได้
นั่งไม่ได้
เอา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 
ไปนรกยกแก๊งไปนรกกันป้า
เอาเอาเอา
อ๋อไม่หนูนั่งไม่ได้อ่ะ
นั่งได้อองลองนั่งดู
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปแล้วเออไปแล้วอื้อ
เออ โห
เอาไปเลย
เฮ้ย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 
ปาบอล
เฮ้ย
ใครมันปาบอล
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรนะ
พี่เอง
เอ๊ะ
No, God! No, God, please, no!
แหละ
<laughs>
โอเค
ไอเราก็ว่าอะไร
อะไรก็ว่านึกว่าจะพาไปนรกจริงๆเปล่าให้ตกตาย
เอื้อตายเลย
ว่างั้นพี่ขึ้นอันนี้พี่ขึ้นอันนี้โอเคพี่กับ
ก่อนเข้างานวัดตกตรวจ
เฮ้ยนั่งได้สี่คนนะ
สี่คนสี่คน
พี่ แล้วพี่ยืนท่าแล้วพี่นั่งท่าอะไรเนี่ย
ลงลง ลงไป ลงไปข้างล่างพี่อินกันเถอะ
ไปไป
แล้วพี่นั่งท่าอะไรเนี่ยแล้วพี่นั่งท่าอะไรเนี่ย
นี่หนูนั่งข้างพี่อินแล้วนะ หนูก็นั่งท่านี้ อุ้ยชิงช้าสวรรค์ใหญ่สวยอยู่นะ
อะไรวะเนี่ย
งานวัด
แต่ลงแต่เสียดายอะลงเร็วไปหน่อย
อืมมันเร็วเกินไปอ่ะ
มีตูดเหรอ
ไป
มีตุ๊กตาเบบี้ด้วย
เล่นบ้านผีสิงกันไหม
เฮ้ยแมวเข้ามาในห้องออกไปแมว
รอ
ออกไป
หนูว่ารอตอนคืนก่อนนะพี่
ได้ได้ได้ ต้องเล่นบ้านผีสิงตอนกลางคืนเหรอ
แมว แมว แมวพี่อินบอกว่า
เตรียมเตรียม เตรียมอันนี้ไว้รอเลยมันในกระเป๋ามีอยู่ไม่ต้อง
เข้าห้องพี่อินไม่ได้เหรอ
เอาไปแมวไปนะ
เสียตังค์
ออง อองพี่สงสัยว่าเราต้องเล่นบ้านผีสิงตอนกลาง
แมวพี่อินบอกว่า
ค่ะ
คืนเหรอ
ใช่อุ้ยตู้คีบตุ๊กตา
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรารอกัน
แม่พี่อิน
พี่ พี่เอิร์ธเล่นอันนี้เลย
แม่พี่ แม่พี่อินบอกว่าเข้าห้องพี่อินไม่ได้เหรอ
ตรงเนี้ยคำว่าเพลย์อ่ะ ตรงเนี้ย เนี่ยมันมันคีบได้แค่ตู้นี้
เอาเหรอ
โอ้ยหน่อแมวเอ้ย
กดเพลย์เลย
ไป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 
ช่วยด้วย
โทษที
เย้ ได้มาแล้ว ได้ได้พี่
มันน่าจะ
โอ้
จะรอ
หลง
เนี่ย
เฮ้ยอยากกิน
มีใครจะ
ยังไงกันอ่ะ
ลูกชั้นอ่ะมาพี่เอิร์ธมา
มา มาแข่งกับพี่มาอองเฮ้ยแป๊บนึงนะ เตรียม เตรียมตัว พร้อม มามา
อ้าวเอิร์ธหาย
ต่อยมวยกับอองอยู่
อยู่มวยปั้ม
สนุกนะ
อ้า
หนูชนะ
เออเรียบร้อย
อ้าแพ้
ต่อไป กรรมการกรรมการต้องมาแข่งด้วยแล้วล่ะ
คอปปี้กับออง
เอาแบบสู้
ต่อไปกรรมการกับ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 พี่เอิร์ธ
หนูขอแข่งกับพี่อินนะ
เริ่ม
พี่อินแล้วต้องช่วยกันเล่นแล้ว
เออใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วใครมาบังเนี่ยฮะ
อะ
มาบังกันตัวโต
มีใครตดไหม
อ่า
ไม่มีใครโตดนะ
ออกไปเดี๋ยวไม่ยุ่ง
นี่มานี่มานี่มานี่ก็มานี่
ไม่ตายได้ไงวะ
ดิ
ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอิร์ธ
ก็เป็น
นางรับนางรำตีตามเรา
พี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธนี่คือพี่อินนี่คือตัวที่เราคีบได้
พี่อินมาต่อยกับหนูด้านบนเปล่า
เราจะกินน้ำอะไรดีโอเลี้ยงเก๊กฮวยอัญชัน
ไปไหนเอิร์ธ โถเอิร์ธ
หาหนูให้เจอจี
ขอน้ำเก็บหำ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเติมพลังก่อนไปถึงได้ไหม
ได้ได้ได้
เพราะตอนนี้มืดแล้วหนูจะกินลูกชั้นเติมพลัง
ห่วย
ส่วนพี่จะกินน้องวรนุช
น้ำชื่นใจ
ชะแด
ขอน้ำแก้ห่วย
ชื่นใจไหม
แล้วก็น้ำอัญชันสุดชื่นใจ
ชื่นใจไหม เห็นน้องวรนุช
ช่วยด้วย
ใจขอน้ำน้ำสตรอเบอรี่เอ้ยไม่เอาเอาน้ำอะไรนะน้ำส้มดีกว่า
อืม อร่อย เฮ้ย อีน่าเกลียด
วิ่งตามออง
อย่ามายุ่งกับฉัน
วรนุชหายแล้ววรนุชหายแล้ว พร้อมเล่นยัง
ทุกคนในกระเป๋าใน
ในกระเป๋ามีในกระเป๋ามี
อุ้ยเชื่อแม่
พร้อมแล้ว
มันขยับตกใจหมดไอ้ที่
เข้าไปไม่ได้เหรอ
ใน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 กระเป๋ามีอันนี้อยู่
เข้าไม่ได้
เขาได้
ก็ก็กดปุ่มไง
มาละมาละพี่มาละพี่มาละ
มามามาผีอินมาแล้วผีอิน
ผีอินมาแล้วผีอินมา
พี่อินเก็บไฟฉายไฟไฟฉายใน
อ่าพี่อะไรเนี่ย
ไฟฉายไฟฉาย
กระเป๋า
เดินไปเลยเดินไปพร้อมกัน
ไฟฉายในกระเป๋าพี่อะ
เดินไปพร้อมกันไปไปค่อยๆเดินนะ
ไฟฉายในกระเป๋าพี่อะ
ค่อยๆเดิน
เรื่องพี่หาอยู่
อุ้ยตกใจหมด
นะ
อะไรยังไม่เห็นอะไรเลยอะ
เมื่อกี้อีผู้ชายคนนั้นอะ
เออ
อุ้ย
พี่อย่าวิ่งดิพี่อิน
อ้าว
อะไร
เดินพี่พี่อินเดินจะได้เห็นเท่ากัน
Oh my gosh
พี่เป็นหน่วยกล้าตายอยู่
รอด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันเดินช้าอยู่
เฮ้ยมีทีวี
ไม่ใช่ติคอม
โอ้ยคอมแค่คอมเก่าๆเนี่ยนะทำอะไรพวกเราไม่ได้
แม่
ใครใคร
หรอก
แมน
นำอ่ะใครนำอ่ะ
พี่นำพี่นำ
เอิร์ธนำ
ว้ายอะไรขาวๆอะไรขาวๆอะไรขาวๆเมื่อกี้มองไม่เห็น
โอ้แม่ jump scare สุด epic
พี่ไม่เห็นตกใจเลยอะเพราะพี่ไม่เห็น
ว้าว jump scare สุด epic
เห็นคอมอีกแล้ว
โอ้แมน
มีแต่คอม พี่อย่าเดินบังนะ
คนชอบจับแก
บ้าคอมกันปะเนี่ยฮะ
เกมมิ่ง
รู้สึกว่าข้างหน้ามันต้องเจอ
พี่อินอย่าเดินอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วพี่เขาเดินเอา อะไรอะมีอะไรตรงนี้หรอ
อะไร
โครง
มอง
น่าจะ
กระดูก
ไม่เห็น
ดูตรง อันนี้อะไร
เฮ้ยลงไปไหมใครจะกล้าเลยอ่ะ
เออ
ไปเองค่ะ
เอาพี่ เออต้องดูแบบซูมเลยเพื่อน
อ้าว
ซูมเลยเออลองซูมดูดิจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วไข่
หนูก็ดูแบบนั้นแหละ เฮ้ยรับกุญแจ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กุญแจกุญแจ
เก่า
เร็ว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 
ต้องเปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม
มันเอาไว้ทำอะไรเหรอ
เปิดแล้ว
อุ้ยไข่
ว้าวแม่
นี่ไง
ทูบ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 
ดูเออ
ทูบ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 
จบพระแล้ว
ทูบ สาธุ
เออ
สาธุสาธุ แหละ
ว่าแล้วว่า คนหนีก่อน
ดู
กลับมาแล้ว
มีไอ้ผีอาละวาดอยู่เนี่ย
ดูอย่าฆ่าฉันดู
ทุกคนทุกคนทุกคนถือถือถือไฟฉายมองไม่เห็นมืดมาก
ถือไฟฉายแล้วถือแล้วถือแล้ว
ไฟฉายนี่ในเกมนี้ไม่
มันมืดมาก
มันมีทางอื่นไหม
ช่วยอะไรเลย
มีต้องมี
ใช่
ไฟฉายในเกมนี้ไม่ช่วยอะไรเลย
ต้องมีต้องมี เดี๋ยวเรามองอีกรอบทุกคนกลับมามองอีกรอบ
เลือด
เอ้ยเหมือนเราต้องวิ่งไปทีเดียวผ่านหรือเปล่า
เออ
ใช่เหรอ
ใช่ด้านหน้ามันมีประตู
ทุกคนทุกคนค่ะ
ไปเอง
หนึ่งสองสามไป
วิ่ง
ไปดิไปดิ
ไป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 
อุ้ยมันต้องกดด้วยนะ
เอาเลย
Yes yes
เย้ผ่านแล้วออกมาได้แล้ว
นี่ผ่านแล้ว
อุ้ยเป็นอย่างพี่พี่
ขอขอลาหนูขอกินน้ำเก๊กฮวยแป๊บ
เอ้ยท้องฟ้าสวย
เฮ้ยแสงเหนือ แสงเหนือ
ฮะ
แสงเหนือด้านนอกบ้านผีสิงมีแสงเหนือ
เดี๋ยวนะที่เดี๋ยวนะเราไม่ได้อยู่ที่เหนือนี่
อุ้ย
ไม่จำลองไงพี่จำลอง
แสงเหนือ
เออ
เออค่ะไอ้น้ำมนต์
เออทิ้งนี่ไป
ฮะ
อ่าก็ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของโรงเรียนเราเนี่ยอยู่ในภาวะไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเอาเงินเยียวยาไปก่อน
โยมโยมใส่บาตรไหม
<laughs>
ไม่ใส่
ผิดคิว
ไม่ใช่พระ
ผิดคิว
ใส่บาตรไหม
ไม่ใช่พระ
ใส่บาตรไหมทำบุญทำบุญบ้างนะ
แล้วด้านด้านบนนี้ก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่เราได้สั่งมา
จากประเทศจีน
อันเนี้ยคือทหาร ส่วนอันเนี้ยคืออ่าไม่รู้ใครนะคะ
ควาย
อุ๊ย
ไม่รู้
อันนี้ก็อะไรไม่รู้อันนี้ก็อะไรไม่รู้ส่วนอันนี้ขีปนาวุธ
ควายเหรอ มาคือควาย อ๋อ
ไปห้องเรียนที่สองกัน
ห้องเรียนวิทยาศาสตร์เอ้ยห้องเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ คณิตศาสตร์เป็นคณิตที่
อ่าวิชาตรงนี้นะคะเขาบอกว่า
วิชาที่ยากที่สุด เออ
นายกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่โอเค
เออ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้
เอ้ยมันกดเขียนไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้อยากพิมพ์ว่าอะไรล่ะ
แล้วใครตั้งชื่อตรงนั้น
อยู่ได้ละ สุรัน สุรันบ้านแกสิ
อืม
นายกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่
อ่านักเรียนดูนะคะมันเขียนว่าสูตรลุงข้างบ้านนะคะจดจำและนำไปใช้นะคะ
โอเคค่ะ จดจำค่ะ โอ ทู
ใครจะเป็นเด็ก
โอ้ยตลกกัน
อ้าว
อะไร
เลยผูกกา
บวก
อะไร
ตายไปแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขียนกระดานเล่นนะคะ นักเรียนรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
โอเคโอเค
จะทำอะไรให้ดูค่ะ อ่า อันนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ขอที่สองมาดิ
ซี โอ ทู ไง
ซี โอ ทู วัวสองตัวครับ
แอดคาร์บอนไดออกไซด์
อมองตูด ซีโอทูวัวสองตัวครับ
แอดคาร์บอนไดออกไซด์ บวกกับแฮชแท็กแฮชแท็กแล้วก็เอ่อโอ้โห
เขียนคำตอบเลยค่ะ
เรียน
เขียนคำตอบเลยค่ะ
อุ้ยหมดคือ
โอ๊ย ไม่อยู่แล้ว ไม่เกี่ยวนะ
น้องๆอย่าเอ้ยคนดูอย่าเอาไปทำตามนะอันนี้เขาเล่นกันนะคะ
คนดูอย่าทำตามนะคะ อันนี้เล่นเฉยๆนะ อย่าไปทำตามในห้องเรียนนะ
อันนี้อันนี้เล่นกันนะคะ